สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ หนึ่งณภักดิ์ทองพัฒน์ค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกเหตุผลส่วนตัวสำหรับที่ตัดสินใจนะคะ ร่วมทำธุรกิจกับบริษัท doTERRA เพราะว่า อย่างแรกเลยข้อที่1นะคะ เป็นบริษัทที่มั่นคงค่ะ มีโรงงานผลิตเองนะคะ แล้วก็จัดหาวัตถุดิบเองโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะ ข้อ2นะคะ มีแผนรายได้ที่ให้ผู้บริโภคดีที่สุด ในระยะยาวนะคะ เพราะว่าแผน มันเป็นรายได้ที่เกิดจากการซื้อสินค้าใช้ ซ้ำเป็นประจำค่ะ เป็นการสร้างทีมจากคุณภาพของสินค้าจริงๆค่ะ ส่วนข้อ3นะคะ เป็นความบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติ 100% ค่ะ นะคะ เพราะส่วนตัวเนี่ยชอบอะไรที่มันไม่มีสารเคมีนะคะ แล้วก็เห็นความเอาใจใส่ขั้นตอนการผลิตที่ได้มาตรฐานเคร่งครัดนะคะของ CPTG แล้วก็มีทีมแพทย์ นักวิจัยหลากหลายสาขานะคะมาคิดค้นแต่ละสูตรนะคะ คือที่มีให้เลือกกว่า 200 รายการนะคะผ่านการคิดค้นของทีมแพทย์แล้วก็นักวิจัยมาแล้วนะคะทำให้มั่นใจเพิ่มขึ้นนะคะจากการยอมรับของแพทย์ทางเลือกในคลินิกชั้นนำ และยังเป็นสารตั้งต้น ให้กับบริษัทต่างๆที่นำไปผลิตยา และผลิตเครื่องสำอางอีกด้วยนะคะ ส่วนข้อที่4นั้น ผู้นำผู้ก่อตั้งนะคะเป็นบุคคลที่น่านับถือนะคะเพราะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์มีวิสัยทัศน์ ในการแบ่งปันไม่หวังผลกำไรอย่างเดียวนะคะแต่ต้องการให้ทุกคนมีรายได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ผลิตนะคะและผู้บริโภคอย่างเราทุกคนค่ะเพราะว่าเขาให้ราคาที่เป็นธรรม นะคะกับเกษตรกร ให้เขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นส่วนผู้บริโภคนะคะที่เข้าร่วมธุรกิจได้ทุกคน ก็สามารถที่จะ ร่วมงานได้ค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาแบ่งปันให้เราจริงๆค่ะ ส่วนข้อ5นะคะเป็นบริษัทเครือข่ายที่ทำให้เราเป็นเจ้าของธุรกิจได้ง่าย โดยไม่ต้องมีพนักงานค่ะ นะเพราะปกติเนี่ยเวลา สร้างบริษัทสร้างโรงงานเนี่ยมันจะต้องมีพนักงานอย่างบริษัท doTERRA เองเขาก็มีพนักงานกว่า 3,000 คน นะคะมากมายมากเลยนะคะที่เขาต้องจ้างพนักงานต่างๆ เพื่อประจำในโรงงานประจำในบริษัททำเอกสารทำระบบการจัดส่ง ทำขั้นตอนการผลิตทุกอย่างใช่ไหมคะ นั่นแหละเขาต้องมีพนักงานแล้วก็มี มีหน้าร้านด้วยนั่นก็คือมีตึกมีอาคารนะคะที่จะต้องสร้างโรงงานใหญ่โตเลยค่ะจาก ที่เห็นนะคะในภาพนะคะนั่นเป็นสิ่งที่ยืนยันว่า เป็นบริษัทที่ใหญ่โตมากๆค่ะแต่ถ้าเกิดว่า เราร่วมงานกับบริษัท doTERRA เรา ไม่ได้ลงทุนอะไรพวกนี้เลยค่ะไม่ต้องมีตึกอาคารสถานที่ในการที่เราจะมาวางสินค้าผลิตสินค้า ทุกอย่างไม่เลยส่วนข้อ7นั้นก็คือไม่จำกัดเวลาและสถานที่ทำงานค่ะ เราสามารถที่จะเลือกเวลาของเราเองจัดสรร ตามความต้องการของเราเลยค่ะนะคะอาจจะใช้เวลาว่างจากการทำงานประจำ หรือ นะคะจะทำควบคู่ไปกับงานอื่นๆเราสามารถจัดสรรเวลาเองเพื่อพัฒนาตัวเองนั่นเองเพื่อให้เรานะคะมีรายได้เพิ่มขึ้นจริงๆค่ะ ส่วนข้อ8มีอิสรภาพในการใช้ความสามารถความชำนาญของเราเองอย่างแท้จริงค่ะ นะคะการที่เราจะขึ้นเป็นผู้นำมีส่วนได้รับโบนัส ได้รับแผนรายได้สูงสุดของบริษัท doTERRA ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้กับคนที่มุ่งมั่นตั้งใจจริงๆนะคะที่จะคว้ามาให้ได้ เพราะมันจะต้องใช้ทักษะหลายๆอย่างนะคะนี่ก็ทำให้เกิดการพัฒนาทักษะต่างๆทุกอย่างเลยนะคะที่ทำให้เรา ได้รู้จักกับผู้คนมากมาย ได้ทั่วทุกมุมโลกเลยด้วยการจากการขยายทีม สร้างผู้บริโภคนี่แหละซึ่งบางทีคนที่ อยู่ในสายงานอยู่ในทีมเราเนี่ย อาจจะเป็นคนต่างชาติที่เราไม่รู้จักด้วยซ้ำไปนะคะนี่เป็น สิ่งที่ มหัศจรรย์มากๆเลยที่เราจะทำให้เราเรียนรู้ ต่างๆได้ เรื่องราวต่างๆได้จริงๆผ่านการ เป็นการทำธุรกิจแบบนี้นะคะและสุดท้ายสุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจะทำให้เรามีความมั่นคงในชีวิตค่ะ เพราะว่าถ้าวันหนึ่งเราสามารถทำได้ตามแผนที่doTERRAตั้งไว้ซึ่งมันไร้ขีดจำกัดไม่มีเพดานจำกัดในเรื่องของรายได้เลยเราสามารถ มีรายได้แบบ passive income ก็คือเราสามารถหยุดทำงานได้แต่รายได้ไม่ได้หยุดไปด้วยเพราะว่ามัน เป็นธุรกิจที่ดำเนินไปเองจากกลุ่มผู้บริโภค ที่ชอบใช้ธรรมชาติดูแลตัวเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะต้องใช้สินค้าอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นความชอบของคนที่ต้องการ จะใช้ธรรมชาติบำบัดไม่ต้องการใช้สารเคมีค่ะ เรียกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคา ที่จ่ายเงินไปในการซื้อสุขภาพและยังคุ้มค่าในการที่เราจะ ใช้เวลาสร้างทีมผู้บริโภคเพื่อรับแผนรายได้ที่doTERRAมีให้กับเรากับผู้บริโภคทุกคนจริงๆค่ะก็เชิญชวนทุกคนนะคะ ให้เปิดใจเข้ามาเรียนรู้กันก่อนค่ะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะคุณสามารถที่จะเข้ามาดูให้เห็นกับตาของตัวเองมาฟัง ให้ได้ยินกับหูของตัวเองนะคะ แล้วคุณก็จะสัมผัสได้จาก สินค้าที่คุณได้ใช้ด้วยนะคะ สนใจ อยากจะได้ชุดทดลองนะคะ ไปใช้ฟรีที่บ้านก็แจ้งชื่อที่อยู่ ให้ครูหนึ่งทราบนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ 0863258692 ครูหนึ่งยินดีที่จะจัดส่งให้ทดลองใช้ เพื่อให้คุณได้สูดดมทา แล้วก็กินเข้าไปได้จริงๆค่ะ ไว้ช่วย ดูแลสุขภาพได้ทุกวัน แล้วคุณจะหลงรักออยของdoTERRAแน่นอนค่ะ คุณหนึ่งมั่นใจนะคะ สวัสดีค่ะ